ส่วนไหน ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรกันยังไง?
Love scene
เลิฟ ซีน
love scene ใช่เพราะว่าด้วยด้วยด้วยความที่เราเอ่อไม่เคยเล่น
อา
love scene กับ
อืม
อ่าซึ่งกันและกันมาก่อนเนาะมันก็จะแบบการที่ได้เล่นก่อนเนี่ยจะรู้ว่าอ่าแต่ละคนมี
อืม
limit ขนาดไหนซึ่งโชคดีที่เราแทบจะไม่มีเลย
ต้องละลายพฤติกรรมกันเนาะ
อืม
ใช่
มันดุเดือดไหมคะที่เวิร์กช็อปไป
ไม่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 
ไม่ดูเดือดครับแต่
<laughs> ยังไม่ดุเดือดยัง
เราไม่ใช่แนว erotic ครับผม
ใช่แต่เหมือน
เออ
เออ
ว่าความสบายใจแบบประมาณว่าวัดเรื่องความสบายใจของแต่ละคน
อา
ใช่ใช่
มากกว่าว่าแบบ
อืม
โอเคมันได้ถึงขั้นไหนอะไรเงี้ยครับใช่
และที่สำคัญจะได้ตรง mood
อืม
ซีรีส์ด้วย
อืม ก็คือแฟน ๆ นิยายไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ต้องห่วง
<chuckles> นอกจากนี้ สอง สองคนจะมีแบบพรอเจกต์พิเศษกับซีรีส์ไหม มีร้องพงร้องเพลงใด ๆ ประกอบซีรีส์ อย่างงี้
ยังไม่แน่ใจเลย
ยังไม่ได้คุยอะไรครับเท่าไหร่
ให้ลุ้นกัน
ใช่ตอนนี้ตอนนี้อยากเริ่มถ่าย
ใช่
อยากนะคะ
<laughs> เรื่องของการถ่ายจะไป โลเคชัน ต่างจังหวัดไหม หรือ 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 หรือยังไง?
น่าจะต่างจังหวัดครับเพราะว่าในกรุงเทพน่าจะหายากที่แบบมีพื้นที่แล้ว
อืม
ใช่
เป็นบ้านเรือนไทยไม่รู้ว่า
มีแม่นงแม่น้ำมีอะไรน่าประมาณแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่เพราะว่าแม่น้ำในกรุงเทพก็แป๊บเดียวอาจ
ก็
ไม่ได้
อามัน
จะเป็น
เนาะไม่ได้
เออใช
ตึกแล้วไม่ได้
ไม่ได้
่
อะ
ไม่ได้
อืม ก็น่าจะแบบไปโซนเหนือฝั่งโน้นเนาะ ลองดูกัน นะ อะ เอาฝากกัน